winnit Channel สวัสดีครับ 10:20 น.เราตีมาจากพะเยา มาอำเภองาวนะครับ Overpass 22 บ้านปงเตานะครับแถวนี้บ้านปงเตา Overpass 22 ก็นี่แหละครับ ทำ รถไฟวิ่ง ล่างเนี่ยนะครับ นี่เป็นทางสาธารณะพามาชมวิวครับ Overpass 22 เนี่ยครับแนวรถไฟ อำเภองาวลำปางนะครับบ้านปงเตา Overpass 22 ก็มา ให้ตำแหน่ง เสาสะพาน เนี่ยแหละครับแนวรถไฟไปเนี่ย <coughs> ตะเวนอยู่แถวแถว อำเภองาวเนี่ยแหละครับ ชมวิวอำเภองาวสวยๆ วิวที่สวยส่วนมากเป็นดอยนะครับ แนวรถไฟวิ่ง ด้านล่าง ต้องทำสะพานให้เสร็จก่อนครับ สะพานให้เสร็จเพราะทางสาธารณะ แถวบ้านเข้าไปด้านใน นี่ครับต้องทำให้เสร็จก่อน ด้านในรถ มีหมู่บ้านเยอะนะครับ ทางเป็นคอนกรีตอย่างดี จุดนี้ ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าสะพานยังไม่เสร็จ เราก็ยัง ขุดแนวรถไฟไม่ได้นะครับ ถ้าขุดแล้ว ชาวบ้านต้องมีทางเบี่ยงนะครับต้องมีทางเบี่ยง ครับเพราะด้านในหมู่บ้านเยอะนะครับ วิวสวยๆนะครับอำเภองาวลำปาง เดี๋ยวเราไป RB 138อีก2งานนะครับวันนี้งานเยอะนะครับ ก็มีโอกาสก็เอาเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็ไปรวมกันนะครับเราอยู่กันที่ Overpass 22 บ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง นะครับ Overpass กับทางข้ามนี่แหละนะครับ ข้ามของ ทางสาธารณะนะครับรถไฟ วิ่งผ่านแล้วก็ยก ระดับนี้ให้เหนือรถไฟ ชมวิวสวยๆนะครับ ก็ มาเนี่ยนะครับ ให้ตำแหน่ง รอยแนว4จุดครับก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป RB 138กัน แถวบ้านข่อยนู่นแหละ นี่ครับแนวรถไฟ ไปหาเมืองพะเยานะครับ นี่ก็มาจากเมืองงาว วิวสวยนะครับ ก็ชมกัน พยายามเก็บบันทึก คลิปนะครับ ฝากไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่ครับงานเราอยู่ เนี่ยนะครับ4จุดนะครับ ให้ตำแหน่ง4จุดแล้วก็เสร็จแล้วครับก็ พยายามลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ชมบรรยากาศนะครับ ไอ้นานนะครับ แถวนี้ก็ยังอีก นานพอสมควรไปจะเสร็จ ไปเจอกันที่ RB 138นะครับ ตอนนี้ งานเยอะ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง winnit Channel ช่องน้องใหม่ ที่กำลังมาแรง ไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพ เนี่ยครับวิวสวยไปก่อนนะครับไปเจอกันที่ RB 138สวัสดีครับบ๊ายบาย